โอเคนะฮะต่อ อี พี สามนะฮะเมื่อ อี พี สอง ตอนช่วงท้ายๆเนี่ยนะปรากฏว่าผมเออเคลื่อนไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยใช้วิธีการแบบนี้กรณีที่เพื่อนๆนะฮะหรือว่านักศึกษาเนี่ยโหลด import ไฟล์งานมาเนี่ยมัน fix อยู่กับที่แต่บางคนเนี่ยที่มันไม่ fix ก็คือลักษณะแบบผมแบบนี้นะครับก็ก็ใช้วิธีการ mate plane ก่อนนะครับวิธีการนะครับผมไปอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อกี้ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่คำสั่ง mate ตัวนี้นะมันบอกให้เราเลือกชิ้นงานนะพื้นผิวชิ้นงานผมคลิกชิ้นนี้หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งจากนั้นไปคลิกลูกศรตรงนี้ออกมานะครับผมไปคลิกตัว top plane เป๋านะสังเกตว่าชิ้นงานเนี่ยมันจะเลื่อนให้ใช่ไหมคือผมจะ mate ล็อกกับสาม plane เลยถัดมานะครับเป็นเป็นตัว front plane นะครับผมก็คลิก front plane ก่อนก็ได้แล้วก็หมุนมาคลิกข้างหลังชิ้นงานชิ้นงานก็จะเลื่อนมาให้อีกจุดหนึ่งก็คือ right plane ก็คือด้านข้างเห็นไหมตรงนี้มันห่างอยู่ถ้าผมมาหมุนชิ้นงานมานะครับกดเลื่อนมามันก็จะล็อกให้เพราะนั้นเนี่ยนะครับก็ถ้าผมลอง move ใหม่ตอนนี้มันจะล็อกเหมือนกับชิ้นงานแรกที่เราดึงมาถูกต้องไหมนะครับมันจะล็อกเหมือนกับชิ้นงานแรกที่เราดึงมานะครับในการ Copy ชิ้นงานในโหมดของ Assembly เนี่ยง่ายมากเลยครับก็คือวิธีการก็คือให้เรากด Ctrl ค้างเอาไว้แล้วก็กดคลิกซ้ายที่ชิ้นงานที่เราต้องการจะดึงออกมาเช่นหนึ่งเนี่ยเจ็ดผมดึงออกมาได้เลยเห็นไหมกดคลิกซ้ายแล้วก็ดึงลากออกมาลากออกมาแต่อันนี้สังเกตชิ้นงานใหม่ที่ดึงออกมาเนี่ยมันสามารถ move ได้ใช่ไหมครับแต่ชิ้นงานแม่เนี่ยโอเคมันถูกล็อกไว้แล้วเพราะนั้นก็ถ้ามันล็อกไว้แล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้อง mate ใหม่นะครับส่วนชิ้นงานที่มันเกินไปสามารถกด delete ที่คีย์บอร์ดได้เลยกดคลิกก่อนนะครับแล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ดนะครับโอเคนะครับเราก็จะเริ่มประกอบกันกันเลยนะครับสังเกตว่าชิ้นงานตัวนี้นะครับเอ่อถ้าไปดูไฟล์งานหลักที่ให้เป็นตัว master เนี่ยมันจะมีตัวเอ่อไอหัวตรงเนี้ยนะครับมันถูกสวมอยู่กับก้านตัวนี้ถ้าเราดูชื่อนะครับมันจะมีรู้สึกว่าจะมีชื่อบอกอยู่ด้วยนะผมมาคลิกตรงนี้ที่ Feature Manager นะครับถ้าผมไปคลิกเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีชื่อชื่อบอกอยู่ arm หนึ่งนะถ้าคลิกตัวนี้มันชื่อ shaft หนึ่ง F shaft หนึ่งถ้าคลิกตัวนี้ชื่อชื่อ knob หนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ชิ้นงานมาประกอบกันลักษณะแบบนี้นะครับผมก็จะประกอบตามตามแบบนะครับก็มาที่ตัวนี้ผมจะประกอบนะฮะไอ้หมุดแดงๆเนี่ยเข้ากับก้านตัวนี้ก่อนนะแล้วค่อยยกก้านตัวนี้นะมาสวมแถวๆนี้นะครับเพราะนั้นในการประกอบนะมาที่คำสั่ง mate ตัวเดิมนะครับให้เราคลิกนะครับที่ตัวผิวของทรงกระบอกนะดูนะนะครับผิวของทรงกระบอกตรงนี้มันเหมือนกับการที่เราประกอบเลโก้หลักการเหมือนกันนะเหมือนกับการที่เราประกอบเลโก้ถ้าเรามองและพิจารณาแล้วว่าชิ้นงานตัวนี้เวลาที่ไปประกอบเนี่ยมันควรจะประกอบอย่างนี้ นะหรือประกอบแบบไหนเนี่ย ให้เราเลือกพื้นผิวตรงนั้นก่อนที่เราจะไปประกอบนะฮะแล้วก็ค่อยใส่หรือว่าสอดชิ้นงานตัวนั้นเข้าไปเพราะนั้นเนี่ยผมเลือกชิ้นงานนี้ก่อนอันแรกชิ้นงานตัวที่สองผมเลือกตรงนี้คลิกมาที่ผิวให้เป็นทรงกระบอกแบบส้มๆแบบนี้นะนะครับปึ๊บพอใส่มาแล้วสังเกตว่าชิ้นงานสองชิ้นเนี่ยมันจะดึงมาประกอบร่วมกันนะครับถ้าผมกดโอเคไปก่อนเนี่ยสังเกตว่าถ้าผมเลื่อนนะเห็นไหมชิ้นงานเนี่ยไม่ว่าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยไอชิ้นงานสองชิ้นเนี่ยมันเป็นไงครับมันจะร่วมศูนย์กันคำว่าร่วมศูนย์ก็คือมัน concentric ร่วมกันนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะไปด้วยกันตลอดเลย นะครับจะไปด้วยกันตลอดเลย นะครับซึ่งเมื่อกด mate ไปแล้วอันแรกสังเกตว่าถ้าผมคลาย mate ตรงนี้ออกมานะครับมันจะมีคำสั่งพวก coincident อะไรต่างๆนะครับ coincident coincident เนี่ยมันจะ record นะคล้ายๆกับการพื้นที่การเขียนแบบเนี่ยมันจะ record การทำงานของเราให้ตลอดนะแต่เมื่อกี้นะครับเราเลือก concentric concentric ก็คือวงกลมสองวงเนี่ยมันร่วมศูนย์กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็มันร่วมศูนย์กัน ถ้าใคร mate ผิดนะตรงนี้คุณดูตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าผมเลื่อนซ้ายขวานะมาไปด้วยกันแต่ถ้าผมลองไปลบสิ่งที่ผม mate มาแล้วนะครับกดคลิกตรงนี้แล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ด คราวนี้มันจะแยกหรือว่าอิสระจากกันแล้ว นะครับจะแยกหรือว่าอิสระจากกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ mate ได้แล้วก็ลบจุดที่เรา mate ผิดไปได้อย่างง่ายๆนะครับ นะอันไหน mate แล้วมันผิดเยอะเกินไปเนี่ยเราก็ไปแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวทำต่อนะครับ